โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่ม คนเข้ากลุ่มของ Facebook นะครับสำหรับใครที่ต้องการปั๊มคนเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มของ Facebook นะครับ ก็ ให้เราเปิดกลุ่มเราเป็นสาธารณะก่อนนะครับถึงจะสามารถปั๊มได้นะหลังจากเราเปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่หน้า Google ได้เลยนะครับแล้วก็ search คำว่า like ขีด เค เอ็ม นะครับนี่นะก็จะเจอเว็บไซต์ของ like เค เอ็ม ด้านบนสุดนะครับ ก็ทุกคนสามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับใครที่เรามาหน้านี้แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีชื่อผู้ใช้นะครับ ก็ทุกคนไปที่ สมัครสมาชิกก่อนนะครับ ตัวนี้แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งนะครับ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊ก ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับงั้นจะสามารถสมัครได้นะ หาเขาเขาให้เลือกทางมาลายก็สามารถเลือกทางมาลายได้เลยครับนี่นะ แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ชื่อผู้ใช้กับ รหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่ในสองช่องนี้นะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ อันนี้นะตามเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่ หมวดหมู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่ต้องการใช้บริการได้เลยนะ จะมีพวกเฟซ ไอ จี TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถมาเลื่อนดูได้นะหาผมจะเลือกเป็น Facebook คนเข้ากลุ่มนะครับ ก็หาในนี่นะครับ เพิ่มคนกลุ่ม Facebook นะ กดเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ เลือกบริการอีกรอบนะครับ ผมจะเลือกเป็นตัวบนสุดนะครับ ถูกที่สุดนะตัวนี้ อ่า แล้วก็ในส่วนของคำอธิบายก็ให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้นะ ลิงก์นะครับที่เราลิงก์ให้เรามาที่หน้า กลุ่มของตัวเองได้เลยครับ ที่เราต้องการปั๊มคนเข้ากลุ่มนะ ผมจะเลือกเป็นกลุ่มนี้นะครับ ตอนนี้กลุ่มก็มีสมาชิก เก้าพันห้าร้อย คนนะครับ ผมก็จะคัดลอกลิงก์ด้านบนนะ เอามาวางส่วนของลิงก์นะครับนี่นะอ่าแล้วก็ไม่มาสักผมจะ test สักหนึ่งร้อยคนละกันนะครับ อ่า ตอนนี้ก็มี เก้าพันห้าร้อย คนนะครับ อ่า นี่นะครับ ค่าบริการก็ หกจุดแปด บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะ หนึ่งร้อย คนนะครับ อันนี้ก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ นี่นะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ รหัส เก้าห้าหกแปด นะ วิธีเช็คสถานะนะครับ ก็ทุกคนไปที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ รหัสจะมีบอกนะ เก้าหก เก้าห้าหกแปด นี่นะครับ ค่าบริการก็หกบาท แล้วก็สถานะก็รอดำเนินการอยู่นะครับ ก็สามารถมาเช็คดูได้เลยนะครับ ตรงนี้จะมีบอกอยู่นะ อ่าในส่วนของเครดิตนะครับ ใครที่ยังไม่มีเครดิตก็ให้ทุกคนไปเติมเงินก่อนนะครับ แล้วก็เลือกช่องทาง ที่จะเติมเงินนะครับ มีสามช่องทางให้เลือกนะ สแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะ แล้วก็ Somba Wallet นะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ก็สามารถเช็คดูได้ที่นี่ จะมีพวกเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการนะครับ ก็สามารถมาดูได้นะ ก็สามารถกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ อ่า นี่นะ ติดต่อมินนะครับ สามารถติดต่อมินผ่านทางตัวหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ สามารถติดต่อเรื่องเรื่องเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้นก็สามารถแจ้งมินได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ อ่า นี่ยังมีเก้าพันห้าเดี๋ยวผมเดี๋ยวดูสักรอบแล้วกันนะครับ อ้าวเดี๋ยวขึ้นมาที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็มี เก้าพันหกร้อย แล้วนะครับ ไวมากนะ ผมเพิ่งปั๊มไปเมื่อสักครู่เองนะครับ นี่นะสองวิที่แล้วนะครับ สี่วินะ นี่นะครับ ไวมากนะครับ ตอนแรกมี เก้าพันห้าร้อย ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น เก้าพันหกร้อย แล้วนะครับ สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มคนเข้ากลุ่มของ Facebook นะครับ ง่ายๆนะ ปั๊มคนเข้ากลุ่มของ Facebook แบบง่ายๆราคาถูกๆนะครับ ก็สามารถค้นหาคำว่าไลค์เคไป Google ได้เลยนะ หรือว่า คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะ วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ